กรณีของจ่าเพียรคนไทยได้อะไรและเสียอะไรในทัศนะของอาตมาภาพมองว่าคนไทย เสีย3อย่าง 1. เสียคนดีเป็น1คน 2. เสียโอกาสที่ควรจะได้รับจากคนดีและ 3. เสียขวัญและกำลังใจและคนไทยได้อะไร คำตอบก็คือ คนไทยได้บทเรียนบทเรียนที่ว่า เราไม่ควรจะปล่อยให้คนดีถูกทิ้งดังนั้นคนดีอยู่ที่ไหนเราต้องช่วยกัน ยกย่อง ส่งเสริมและดูแลให้คนดีนั้นได้รับสิ่งที่ดี สมกับความดีที่เขาทำ กล่าวอย่างสั้นที่สุด ถ้าเราไม่อยากให้มีจ่าเพียรเพียงคนเดียวในประเทศไทยเราต้องช่วยกันกำจัดคนพาลและอภิบาลคนดี
โมโซ คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน